เขาเรียกผมว่าพระเอกที่ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง จนทำให้ผมมีความสามารถบางอย่างที่เก่งที่สุดในเรื่องและกลายเป็นพระเอกที่โกงที่สุดในเรื่อง ใช่ครับเหมือนที่ทุกคนคิดนั่นแหละฮะผมพูดถึงฮิคารุเซียนโกะเราไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าครับ และก่อนจะไปเข้าเนื้อหานะครับต้องขออภัยที่คอนเทนต์อาจจะมาช้าหรือคลิปอาจจะมาช้านะครับเพราะผมเอาเวลาไปเรียนแล้วก็ไปอ่านการ์ตูนนะครับเพื่อเป็นการเอาความรู้ใหม่ๆนะครับมาทำให้ช่องเนี่ยมันดีขึ้นต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับและขอให้ทุกคนครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ครับและกด Subscribe ช่องผมไปด้วยนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจผมและพวกเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆและคุณจะได้ดูคอนเทนต์พวกเราต่อไปเรื่อยๆครับไปเราไปเข้าคอนเทนต์กันเลยดีกว่าครับ อยู่มาวันหนึ่งครับพระเอกอย่างชินโดฮิคารุนะครับได้เข้าไปในห้องเก็บของคุณตากับอาคาริครับนางเอกในอนาคต และเขาสองคนครับก็ได้ไปพบกับกระดานโกะของคุณตาทำให้ชินโดฮิคารุนะครับพระเอกของเราเนี่ยได้เกิดการเป็นเด็กหัวการค้าขึ้นมาอยากจะเอากระดานโกะของคุณตาไปขาย และก่อนที่ชินโดจะเอากระดานโกะไปขายนะครับก็ได้เห็นรอยเลือดที่กระดานโกะครับชินโดครับก็มือดีซะเหลือเกินนะครับเอามือไปจับทำให้เขาได้เจอวิญญาณตนหนึ่งขึ้นมาครับชื่อว่าซาอิและซาอิเนี่ยคือใครซาอิบอกว่าตัวเองเนี่ยครับเป็นเทพโกะในอดีตเป็นคนสอนโกะอยู่ในวังและมีลูกศิษย์ที่เป็นตำนานในวงการโกะอีกมากมายทำให้ฮิคารุครับสนใจในวงการโกะและในตัวซาอิมากๆและอยากจะมาเล่นโกะกับคุณตาแล้วมันก็เลยทำให้เกิดเรื่องฮิคารุเซียนโกะขึ้นมาเนี่ยแหละฮะ และแน่นอนครับว่ามังงะระดับเทพเนี่ยต้องถูกรังสรรค์โดยคนระดับเทพครับคนแต่งเรื่องครับอย่างอาจารย์ยูมิฮอนตะเนี่ยแต่งเรื่องนี้แค่เรื่องเดียวแต่ก็ทำให้ทั้งวงการมังงะนะครับจดจำเธอไปตลอดกาลและคนวาดภาพเขาไม่ต้องถามเลยว่าเขาวาดเรื่องอะไรมาก่อนนั่นก็คืออาจารย์ทาคาชิโอบาตะครับคนที่วาดเดธโน้ตและบาคุมังนั่นเองครับลองไปติดตามได้ที่สำนักพิมพ์เนชั่นคอมิกและเราครับไปพบกับของดีของเรื่องฮิคารุเซียนโกะกันดีกว่าครับ ของดีของฮิคารุเซียนโกะอย่างแรกนะครับคือฮิคารุเนี่ยลายเส้นสวยเกินหน้าเกินตาชาวบ้านเขามากๆในยุคนั้นครับจะมีการ์ตูนอย่างโจโจ้และวากาบอลครับที่ on air อยู่ในนิตยสารบูมซึ่งฮิคารุครับก็เป็นเช่นเดียวกันว่า on air อยู่ในนิตยสารบูมแต่2เรื่องนี้ครับอย่างวากาบอลกับโจโจ้เนี่ยซึ่งน่าจะเป็นโจโจ้ภาค 6 มันเป็นเนื้อหาที่จริงจังและลายเส้นที่จริงจังนะครับมันจะดูซีเรียสมากๆถ้าตัดมาที่ฮิคารุครับลายเส้นไม่แพ้กันเลยแต่เนื้อเรื่องเนี่ยมันดูสบายกว่าแล้วมันดูสะอาดกว่าครับสะอาดกว่าในที่นี้คือหมายความว่าแบบมันดูสบายตากว่าไม่ได้เครียดขนาดวากาบอลหรือไม่ได้ใช้ความคิดเยอะขนาดโจโจ้ครับคนเลยเลือกหันมาอ่านฮิคารุในยุคนั้นมากกว่าแล้วก็ทำให้ฮิคารุเนี่ยมันดังขึ้นมาเนี่ยแหละครับคือข้อแรก และอย่างที่2ครับคือความมันของเนื้อเรื่องการแข่งโกะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่เข้าใจกฎของมันก็ตามแต่มันทำให้เราเนี่ยอินตามไปได้ครับคือเราดูเรายังมันเลยขนาดเราไม่เข้าใจกฎนะและตั้งแต่ตอนแรกที่พระเอกเริ่มจับโกะนะครับยันตอนสุดท้ายเนี่ยมันก็มันมากๆแล้วยิ่งตัวพระรองหรือตัวอื่นเนี่ยมาแข่งก็สนุกไปอีกแบบนึงเรื่องนี้ครับไม่จำเป็นต้องรู้อะไรเลยขอแค่ให้คุณเข้าไปนั่งอ่านมันก็สนุกมากๆแล้วครับนี่คือข้อที่2 และอย่างสุดท้ายครับเมื่อมีเริ่มก็ต้องมีจากตอนจบของเรื่องนี้ เอาจริงๆซาเอะพูดไม่ได้เลยอะอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับตอนจบเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าจบแย่หรือจบดีนะครับแต่ลองไปอ่านกันดูดีกว่าเพราะตั้งแต่เล่ม1ยันเล่ม23เนี่ยคุณจะได้ผูกพันกับฮิคารุผูกพันกับซาอินะครับหรือผูกพันกับใครมากมายแล้วพอมันจบลงเนี่ยมันจะเป็นยังไงลองไปหาอ่านกันนะครับอันนี้ซาเอะจะไม่ spoil หรือลองไปดูอนิเมะก็ได้ไม่รู้อนิเมะทำถึงตอนสุดท้ายหรือเปล่านะครับลองไปหาอ่านหรือหาดูกันนะครับไปเข้าช่วงป๋ายาดีกว่าครับและเรามาถึงช่วงการขายและอวยไปไม่มันยั้งมันยังแล้วครับนั่นคือช่วงป๋ายานั่นเองครับฮิคารุเซียนโกะครับ23เล่มจบสำนักพิมพ์เนชั่นคอมิกครับ23เล่มจบเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กธรรมดาเนี่ยมันจะน่าสะสมตรงไหนแต่ถ้าคุณยังไม่พอใจสำหรับ23เล่มจบขอแนะนำชุดพรีเมียม20เล่มจบของฮิคารุเซียนโกะเป็นแบบ big book นะครับลองไปหาซื้อกันได้ราคาเนี่ยถือว่าจับต้องได้ครับ 3,500 ถึง 8,000 บาทไม่รู้ให้ใครซื้อนะครับไอพ่อค้านี่ก็ปั่นราคากันเหลือเกินแนะนำจริงๆนะครับถ้าใครอยากอ่านเนี่ยขอให้ซื้ออีบุ๊กครับราคา85บาท20เล่มคูณเข้าไปครับก็จะเป็น 1,700 บาทนะครับเป็นอีบุ๊กฉบับ big book เลยนะฮะคือมีในเว็บเนจาวูลองไปหาซื้อกันได้แต่ถ้าใครอยากอ่านเป็นเล่มแนะนำ23เล่มจบครับคือไม่ได้หายากเลยครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็สวยงามมากๆประมาณ400บาทถึง800บาทแต่ถ้าเกินกว่านั้นราคาขึ้นไปเป็นพันเนี่ยดูกันดีๆครับถ้าสภาพมันเนี้ยบจริงๆเนี่ยก็คว้าไปเลยแต่ถ้ามันแบบสภาพเหมือนมือสองหรือสภาพเช่าเนี่ยปฏิเสธแล้วไปซื้ออีบุ๊กดีกว่าครับมันดีสำหรับตัวคุณเองนะฮะ และวันนี้ครับท่านผู้ชมทุกคนครับถ้าใครชอบการ์ตูนเรื่องนี้ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับและขอให้ทุกคนเนี่ยสนุกกับฮิคารุเซียนโกะนะครับซาเอะการันตีว่าเรื่องนี้ดีมากๆครับวันนี้ครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์เข้ามานะครับและขอให้กด Subscribe ช่องซาเอะไว้ด้วยซาเอะครับคอนเทนต์ของเราจะมาอาทิตย์ละครั้งนะครับต้องขออภัยที่คอนเทนต์จะมาช้าตามที่ผมบอกไปต้นคลิปและวันนี้ครับผมซาเอะกับชินโดฮิคารุขอลาไปเล่นโกะกันก่อนแล้วครับวันนี้ไปจริงๆแล้วบ๊ายบายครับ